สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เข้าสู่ช่องยายแหววตามเคยค่ะ คลิปนี้ยายแหววสิมานำเสนอ วิธีดูแลงัวหลังคลอด ก็ขอฝากมือใหม่นำค่ะ ดูแลวัวหลังคลอดเฮ็ดจั่งใดงัวน้อยเฮาจั่งสิได้กินนม อ่า มือใหม่ส่วนมากยายแหววได้ยินมา เพิ่นเอางัวมาเลี้ยง อ่า เลี้ยงงัว เวลางัวเพิ่นคลอดนี่ เพิ่นก็สิบ่สนใจงัวน้อยเดะ ออกใหม่ใหม่ มื้อแรก บางโตมันก็สิแข็งแรง บางโตมันก็สิบ่แข็งแรงลุกบ่ได้ อ่า ยายแหววก็มานำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับ อ่า กินนม เฮ็ดจั่งใดงัวน้อยจั่งสิได้กินนม คือว่าพี่น้องเวลางัวออกลูกนั่นพี่น้องอย่าเผลอเด้อ ก็สิบ่ให้เผลอนั่น คือความหมายงัวน้อยออกมาใหม่มันกินนมบ่ทันเป็น มันบ่เห็นหุ่ง แม่นเห็นก็พอลางๆ กินนมแม่ก็กินบ่เป็น เราต้องพยายามใส่ใจงัวน้อยเรา จูงงัวน้อย ดึงงัวน้อยเรามาใส่เต้านม แล้วก็บีบหัวนมให้ ให้งัวน้อยเราได้กินนม ถ้าเรา ถ้างัวน้อยเราบ่ได้กินนมนะพี่น้อง มันก็สิบ่มีกำลังเดะ ลุกก็บ่ได้ งัวน้อยเราก็สิบ่แข็งแรง อ่า พี่น้องบางคนบางท่านก็ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็หากินของมันเอง บ่ต้องไปยาก เพราะว่างัวควายนี่มันบ่คือคนออกลูก มันมีสัญชาตญาณของมัน มันสิหากินของมันเองดอก นี่คือความคิดที่ผิดเด้อค่ะ สำหรับมือใหม่ค่ะ ยายแหววก็ขอฝาก งัวคลอดลูกใหม่ อย่างน้อยๆ มื้อแรก มื้อสอง มื้อสาม เราก็ต้องพยายามเอาเต้านมใส่ปาก บีบนมใส่ปากให้งัวน้อยเขาคุ้นเคยกับเต้านม อ่า หลังจากนั้นเขาสิคอยเรียนรู้เอาเองดอก เราบ่ได้ยากดอก บัดตาเราสอนให้เขาแล้ว เขาก็สิเรียนรู้เอาเอง สัญชาตญาณของ อ่า งัวแม่กับลูกก็สิเรียนรู้เอาเองหลังจากที่เราสอนเขาแล้ว แต่ก่อนสิรู้เราก็ต้องเรียนรู้ให้เขาทีก่อน ให้เขาได้คุ้นเคยกับเต้านมของแม่ของเขา เราก็ต้องใส่ใจ งัวเราจั่งสิบ่ตาย ยายแหววเห็นมาหลายคอกแล้ว ที่ว่าให้งัวลุกกินนมเอาเอง แต่ผลสุดท้ายมื้อที่สองมาก็งัวน้อยก็ตายค่ะพี่น้อง มันบ่ตายจั่งใด มันบ่ได้กินนมแม่ เพราะว่ามันกินบ่เป็น ก็ขอฝากมือใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ยายแหววก็ขอฝากมือใหม่ หัดให้งัวน้อยเฮากินนมให้มันได้ ให้มันเก่ง ให้หัดดูด มันเก่งแล้วเฮาจั่งปล่อยวาง ช่วงแรกๆสองสามมื้อก็อย่าลืมใส่ใจเฮ็ดคือยายแหววนี่ล่ะยายแหววนี่ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ทุกโตเวลาหลังคลอด คือต้องสอนให้งัวน้อยเฮากินนมด้วยตนเองให้ได้ ลุกบ่ได้เฮาก็ต้องพยุงเขา บางโตก็บ่แข็งแรงก็ต้องพยุงลุกมากินนม บางโตมันก็แล่นได้ในมื้อมันคลอดเลยอ่างัวแต่ละโตแต่ละแม่ก็แข็งแรงบ่คือกันภูมิบ่คือกันค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายแหววก็ขอฝากพี่น้องมือใหม่คือเก่าล่ะค่ะให้ใส่ใจงัวเจ้าของ งัวตัวนี้ของยายแหววเนี่ยก็คลอดมาได้สามมื้อแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาลงคลิปอ่ามื้อที่สามยายแหววก็ยังได้เอานมให้กินอยู่ ก็ดีใจหลายงัวน้อยคลอดวันออกพรรษาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ ให้ตั้งชื่อให้มาว่า พรรษาก็เลยได้ชื่อว่าน้องพรรษาค่ะ ก็โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ ยายแหววก็ขอ ให้พี่น้องที่เข้ามารับชมจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ มื้อหน้าคลิปใหม่พ้อกันอีกคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ